ขอบคุณนะครับ ลำโพงก็เป็นชุดมินินะครับมินิลำโพงนะครับก็ เราจะเปิดรับสมัครก่อน 8.30 นาฬิกาถือว่ามาพร้อมกันนะครับก็จะมีการตกลงกันนะเพื่อจัดลำดับในการยื่น ใบสมัครนะครับ แล้วรอบที่2ก็จะเป็นผู้สมัครแต่ละท่านเป็นคนล้วงจับเองนะครับตามลำดับในรอบแรก ที่ได้รับ การจับฉลากไว้นะครับแล้วการจับฉลากในรอบที่2ก็หมายความว่า หมายเลขที่จับขึ้นมาได้ที่ไปยื่นหรือเปล่าเนี่ยต้องดูว่าถ้าหลักฐานเอกสารครบถ้วนพร้อมก็จะได้หมายเลขนั้น แต่ถ้าหลักฐานเอกสารไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วนเนี่ยก็จะต้องถูกส่งเอกสารให้กลับมาทำมาใหม่ก็จะไม่ได้ลำดับที่ตามที่ได้ จัดลำดับในการยื่นใบสมัครต้องมาวนต่อท้ายอีกทีหนึ่ง
ที่ 7 จังหวัดเชียงรายในตำแหน่งผู้ว่านะครับ ซึ่งขณะนี้ก็ปรากฏว่า มีผู้ที่
ที่ได้มีพระราชกฤษฎีกา ให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงราย เขตเลือกตั้งที่ 7 แทนตำแหน่งที่ว่างนะครับ และก็คณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีมติเห็นชอบให้มีการ รับสมัคร วันที่ 13 ถึง 17 สิงหาคม 2568 ณ ที่ หอประชุมอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย วันนี้เป็นวันรับสมัครวันแรกนะครับ บรรยากาศทั่วไปก็ คึกคักนะครับ แต่ก็ยังมีผู้สมัครมา เพียงพักเดียวอยู่นะครับ ช่วง ก่อน 8:30 น.เนี่ยนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ ของเขตเลือกตั้งที่ 7 กกต.เขต รวมถึงท่านผู้ตรวจการเลือกตั้ง และก็ พนักงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็ได้มาเตรียมความพร้อมตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วครับ แล้วก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ปัจจุบันนี้ณถึงเวลานี้นะครับ ก็มีผู้สมัครมาเพียงท่านเดียวอยู่นะครับ ก็คือจากสังกัดพรรคเพื่อไทยครับ
ครับแล้วหลังจากนี้จะมีการตรวจสอบหรือว่ามีเรื่องร้องเรียนอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งไหม
วันนี้เป็นวันรับสมัครวันแรกอยู่นะครับ ยังไม่มีเหตุร้องเรียนอะไรเกิดขึ้นนะครับ ยังไม่มีครับ แล้วก็ ช่วงหลังจากปิดการรับสมัครเนี่ยก็จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติของ ผู้สมัครครับ
ครับทีนี้อยากเตือนผู้สมัครในการหาเสียงเลือกตั้งยังไงบ้างครับอยากทางกกตอยากฝากหรือว่าอยาก เตือนให้ระวังอะไรบ้าง
ครับสำหรับ ผู้สมัครนะครับและพรรคการเมืองนะครับก็ ฝากว่าปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับในการหาเสียงนะครับแล้วก็ให้เป็นไปตามประกาศของคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงด้วยครับ
ท่านประเมินบรรยากาศหรือว่าสถานการณ์จากนี้ไปจะมีผู้สมัครรายอื่นเข้ามาสมัครเพิ่มเติมอีก ไหม
ครับก็จากการคาดการณ์นะครับก็คาดว่าน่าจะมีผู้สมัครมาสมัครเพิ่มเติมอยู่นะครับ จาก อาจจะ จากพรรคการเมืองอื่นนะครับ
กรณีวันนี้สมมุติมาหนึ่งท่านก็ได้เบอร์หนึ่งไปเลยใช่ไหม
ครับณเวลา 8:30 น.เมื่อกี้ได้ตรวจสอบแล้วนะครับมีผู้สมัครมาสมัครเพียงท่านเดียวนะครับคือสังกัดพรรคเพื่อไทยครับ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอให้ท่านกล่าวความรู้สึกสักหน่อยครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับกราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องครับที่มาให้กำลังใจในวันนี้ครับกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ครับและ หน้าครับแล้วก็ทุกท่านครับที่ไปตำแหน่งสสนี่ก็จะเข้าไปสานนโยบายต่อแล้วก็ดูแลพ่อแม่พี่น้องนะครับในเขตตะเข็บชายแดนนี่สานต่อ บ้านเฮาครับเพื่อ เจริญทัดเทียมกับ หัวเมืองใหญ่ๆครับส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับส่งเสริมการท่องเที่ยว
อยากได้ภาพเป็นป้ายนะ
ครับ
อยากได้ภาพเป็นป้าย
ครับ
พรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทย
พรรคเพื่อไทยเบอร์หนึ่งครับ
พรรคเพื่อไทยเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
พรรคเพื่อไทย
เพื่อไทย
หลักที่ตัดสินใจลงสมัครในนามพรรคเพื่อไทย
สานต่อ นโยบายพรรคแล้วก็เพื่อพี่น้องชาวเขต7ของเราครับ จะเป็น ตัวแทนดูแลพ่อแม่พี่น้องชาวเขต7ของเราเชียงแสน แล้วก็เชียงแสนดอยหลวง จันจ้ว เชียงของเวียงแก่น ครับ
วันนี้มาเป็นวันแรกแล้วก็มีเราเพียงรายแรกที่มาวันแรกมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ทีแรกเข้ามาก็ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นแล้วเหงื่อออกแล้วก็ ตอนนี้ก็โอเคแล้วครับ ครับ
เรามีนโยบายอะไรที่จะดึงคะแนนจากประชาชนนะครับเรามีนโยบายอะไรบ้าง
ก็นโยบาย ดูแลเกี่ยวกับ พี่น้องชาวเกษตรกรแล้วก็โครงสร้างพื้นฐาน เรื่องน้ำครับ แล้วก็ การท่องเที่ยวครับผม การกีฬาครับ ในท้องถิ่นครับผม
วันนี้มาเป็นคนแรกเรายังไม่เห็นหน้าคู่แข่งเลย
ครับ
เรามองคู่แข่งยังไงบ้างครับหลังจากเนี้ย
ผมมองว่า ระบอบประชาธิปไตยเป็นการแข่งขันโดยการเสรีแล้วก็ ผมเป็นหนึ่งในตัวเลือกทางเลือกให้พ่อแม่พี่น้อง ชาว เขต 7ของเราครับผม เป็นหนึ่งในตัวแทนครับแล้วก็ จะทำงานให้ดีที่สุดด้วยความซื่อสัตย์และความขยัน ครับทุ่มเทครับผมให้กับ งานครับ ก็คงจะลงพื้นที่ในแต่ละ อำเภอ แต่ละตำบล ให้เข้าถึงได้มากที่สุดเท่าที่เวลาที่มีครับผม ครับ
กังวลไหมครับเกี่ยวกับกระแสพรรคที่ช่วงนี้อาจจะ ยังไม่เป็นที่นิยมหรือว่าอาจจะมีปัญหาที่ทราบๆกันกังวลประเด็นนี้ไหมครับ
ผมคิดว่า ผมเป็นตัวแทนท้องถิ่นแล้วก็ เป็นพรรครัฐบาลสามารถนำ งบประมาณเข้าถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชน ผมตั้งใจมาพัฒนา ท้องถิ่น ครับคิดว่าพี่น้องประชาชน น่าจะเข้าใจในจุดนี้มากกว่าครับ ครับ
เห็นว่าวันนี้มีแกนนำพรรคเพื่อไทยมาให้กำลังใจด้วย
ครับผม
ครับพูดถึงประเด็นนี้นะครับ
ครับ ก็แกนนำพรรคเพื่อไทยที่มาให้กำลังใจคือ ท่านสมศักดิ์เนาะครับ ก็ตอนนี้ท่านน่าจะรออยู่แล้วก็ ครับมาให้กำลังใจผู้ใหญ่ในพรรคครับขอบคุณมากครับผู้ใหญ่ครับ
เห็น เห็นล่าสุดไปพบท่านทักษิณมาท่านฝากอะไรพูดอะไรกับ ทางท่านบ้างไหมครับ
ก็ ให้มั่นใจแล้วก็ ว่าเรา อยู่เพื่อไทยให้มั่นใจว่าเราจะ ดูแลพ่อแม่พี่น้องในท้องถิ่นของเราครับ แล้วก็เรื่องการพัฒนา ก็ พรรคสนับสนุนเต็มที่ครับผม ครับ
ได้
ครับ